มานะจ้าวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะรีวิวนี่มีไข่ แล้วก็หม้อมาม่า หม้อมาม่าของเรานี่จ้า นี่เปิดฝา กำลังต้มเลย บอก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 เลยครับ3ห่อ นี่ต้มได้จริงนะหม้อจิ๋วๆ รีวิวความแซ่บเดี๋ยวเรา ต้มมาม่าเป็ดพะโล้กัน นี่ครับ นี่เป็นกระจกนะ กำลังเดือดเลยบอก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 เลย นี่ครับ นี่คือหม้อของเรา จ๊ะเอ๋ นี่ควันออกแล้วโฟโฟ สุดยอดอะ จัดไปครับผม สุดยอดเลย เดี๋ยวฝากพิกัดหม้อ ต้มจิ๋วด้วยนะครับ3ซองสบายๆเลย ครับนี่ไงมาม่าของเราว้าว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  ลุยครับ จัดไป เอากินไม่เคยเหลืออร่อยเหลือเฟือนี่ เกลี้ยงเกลี้ยง โอ้ฝักหม้อด้วยครับหม้อจิ๋วๆนะ นี่หม้อจิ๋วๆสุดยอด